อาหารฝรั่งพี่น้องขา น้องเขยจะมารับว่างั้น แบบเร่งๆพะแนงหมู <laughs> พะแนงหมูแต่ว่าหั่นสลัดใส่ไปด้วยนะฮะ โอ้ยมาแล้วว่า ราดข้าวสักหน่อยก่อน มาบอกเมียจ้อๆว่าจะเอา อ่าเขาเรียกอะไรนะ เตียงห้อย ของปู่ที่แบบ เตียงตั้งคนป่วยน้องสาวผ่าตัดจากโรงพยาบาล เอาไป ตั้งให้น้องสาวนอน เวลาดึงตัวเองลุกขึ้นนะคะ มาถึงก็จวดจัด นะขึ้นไปขนของรอน้องเขย ยายจ๋าก็เลยหากับข้าว อืมเอาง่ายๆ มีหมู กะทิ สลัดใส่นิดนึง ราดข้าวเดี๋ยวไปยาวนะคะคงจะไปดูน้องสาว ไปต่อเตียง น้องเขยว่าโตจะเตลิดไปดูบอลด้วยอ่ะปล่อยเขานะคะอยากให้กินอาหารก่อนน้องยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ เอ้ยฝรั่งก็ได้ เอาเจาะๆเออห้านาทีได้กิน บ้านนี้เอาแบบง่ายๆ มีของเตรียมพร้อม <laughs> แค่นี้นะคะ เหลือหน่อยนึงยายจ๋าจะตามหัวโคลบี้กินแล้วว่าวันนี้เอาแบบแซ่บๆพี่น้องขา เออป้าป้าป้าบริการฝรั่งก่อน ได้ยินเสียงโกกักโกกัก เอ้ยอ่ะป้าป้าอิสกลา ไปดูกันดิ หอบของรอน้อง หอบเตียง อ่า Alleen deze hebben Vorhang คนป่วยนะคะ มักซิมอาบน้ำแล้วเหรอลูก
Ruikt voor maar ik
ไหน มาดูหน่อยดิ โอ้เปลี่ยนชุดนอนแล้วทำไมใส่ชุดนอนน่ะ ล้างหัวเป่าไม่แห้ง
ไปนอนอีกแล้ว
ไปนอนอีกแล้ว โอ้ไปเป่าหัวให้แห้งลูก เนี่ยเป่าหัวไม่แห้งเนี่ย
Laat hem maar, dat gaat vanzelf drogen.
นี่นี่นี่สเตรกซิกนี่นี่นี่ไปจัดการเดี๋ยวนี้
Nee, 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 nee.
ไปเป่าผมให้แห้งโอเค อะไร
Nee, dat mag toch zo?
เดี๋ยวจะไม่สบายลูกมามายิ่งไข้อยู่ โอ เค
Maar ik heb dat zo ooit
เนี่ย
vier keer gedaan in een jaar. Ik heb dat veel keer gedaan.
หนูหนูห น้า ร้อนแม่ไม่ว่า
Ik ben ook niet.
แต่ตอนนี้มันหนาวลูกไปเป่าผมใหม่ไปลูกไปคนเก่งไปอาชีบีบลูก
Warm, maar.